The New Jones ตอบสนองกับทุกคนนะครับ
อันนี้เราต้องมีโด
Have a member of
โก ดี้ด้วย
your team have a ก่อนเราทุย
เอ่อ อืม detect
motion sensor
โอ้ detect
ghost motion
เอ้ยโอ้โห
motion
sensor
ถ่ายรูปผี
ถ่ายรูปจานาจอน
ไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ย
บล็อกง่ายๆง่ายๆ
แล้วกูจะโยกตามทำไม
บ้านนี้มีคนคุณอันเลดหลวงเอาไม่ใช่
ถ้าผมเป็นตากล้อง แต่มันดี
คนละคนละอย่าง
มันดี เอ้ย ใครรีบเปิดประตูจัง
พี่เอง
ฟ้าผ่าเฉย
เฮ้ยเราเราไอไอ dot dot projector มันต้องวางยังไงอะลิน
F ไง กด F
press F
ทำไมพี่กด F ไม่ได้อะ
ต้องนั่งนะ
โอเคได้ละได้ละมันต้องกดขวาด้วยเราเจอบ้านตรงเนี้ย
อืม crucifix
ที่ที่มีประเด็น
คู
คือเราเราเป็นโดเรมอน
crucifix เดี๋ยวใครวาง dot หน้าบ้าน
นี่เจอกระดูก
ใช่ไหมเมื่อกี้หน้าบ้านมันไอ้นั่น
เฮ้ยเฮ้ยกระดูกอยู่นี่ใครเอากล้องมาใครเอากล้องมา
ผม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 
นี่มานี่มานี่ตามตามเสื้อขาวมานี่
ผมเอากล้องไว้ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกที ขออีกที
ตามเสื้อขาวมาเป็นรูปโบนตรงเนี้ยโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออมันปรับใหม่อ่ะ วันก่อนเจอซี่โครง
เออ วันวันก่อนพี่เจอแบบกระดูกใหญ่มากอ่ะ
<laughs> อยู่ไหน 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 นู่นนะโอเคโอเคไปไป
นี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่นี่นี่ตรงนี้ เลยเหมือนเป็นมือเลย
Where is it High five
เมื่อกี้
เฮ้ย
อ๋อหึ
โอ้โหหนึ่ง หนึ่งองศา
อะไร
หกองศา
ตรงไหน
โอ้โห เก้าอี้โยกด้วย
ใต้ดิน
ถ่ายเลย
โอ้โอ้ใช่เก้าอี้โยกไม่ชอบเลย
โอ้โอ้เก้าอี้เก้าอี้โยก
ไอ้เก้าอี้โยกเนี่ย
โอ้โอ้แปด
มันมัน
ศูนย์จุดสอง
มันมันไม่มีปี๊บนะ
มันน่ากลัวมากเอามันนั้นแหละ
โอ้แต่แต่แต่ตรงนี้อุณหภูมิแค่สามเองอะ
เออรู้แล้วมันน่ากลัว
อุณหภูมิน้อยมาก อุณหภูมิน้อยมาก
แต่ว่าอี เอ็ม เอฟ ยังไม่ทำงานนะ
มีมี ghost orb มี ghost orb อยู่ในกล้องแหละ
มีอนาเบลหรือเปล่าตรงนี้
อ๋อเหรอ
มีปะมี ghost orb ปะ
Yes yes ghost orb มีมีมี
แต่ว่ายังยัง อี เอ็ม เอฟ ยังไม่ยังไม่ได้นะ
มีเหรอ
เดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อน
มันมี ghost orb อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ยืนอยู่ตรงนี้
โอเค มี ghost orb แล้วหนึ่ง
First on
อุณหภูมิต่ำสุดที่ เอ้ย ลบหนึ่ง เมื่อกี้ขึ้นลบหนึ่งทีหนึ่งโอเคเป็น freezing freezing temperature ลบสอง
Freezing ไหมโอ้ freeze
Yo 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 Danny John Hey show yourself show yourself please
No
I want to see you face
No
Can you show yourself No เพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองหลักฐาน
ไหน
ตอนนี้เหลือ fingerprint
At the basement at the basement
กับ
อ๋อสรุปมันอยู่ basement
dot fingerprint dot แล้วก็เอ่อ spirit box โอเค นี่คือสิ่งที่ต้องหา เอา dot เข้าไปกัน แล้วทำไมต้องมี spirit box ด้วยวะ เอ่อ
เรา
<laughs> ยังอยู่อีกเหรอใครมี
หากเธอ
ไม่เจอ fingerprint เลยอะ
spirit box ต้องเอา spirit box เข้าไป
เขาจะรักก็พอ บ้าเขารัก ใคร
spirit box spirit box
ฉันมันรักหมดใจ
ใครเอา
ลาลา
ใครเอา ยู วี มามั่งอะ ยู วี
น้องออกไปข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มีมีรอยมองไหมเนี่ย Hello
เออคุณหมอคะมีคนป่วย
Hello Hey Daniel Are you here? Give me a sign. มันหยังมันหยังมันหยัง Daniel Jones Can you say something?
เขาเดินเขาเดิน
อืม ดอทก็ไม่โชว์อะไรเลย ไปครับทุกคนนะ เราจะตามหาผีตัวนี้ เพื่อที่จะต้องการที่จะถ่ายรูปของเขา Hello
อะไรเสียงอะไร
Hello what's your name? Hello Daniel Jones. สวัสดีครับ Daniel ถ้าคุณอยู่ช่วยตอบด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านของคุณแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าคุณร้องทุกข์ไปว่ามีหมาจรจัดเข้าบ้านคุณเหรอครับ วันนี้ผมมาจับหมาให้นะฮะ
ไอ้นี่ไง
อุ้ย เด็กตกใจ เด็กตกใจ เสียงลิง เด็กเด็กยังไม่ชิน
เสียงอะไรอะเมื่อกี้
เด็กยังไม่ชิน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง Ghost Writing แปะ
เฮ้ยโอเค Revenant โอ้โห Revenant ไม่อยู่แล้วบ้าน
บาย
ฮะ สรุปอะไร มันเขียนเหรอ
Revenant Revenant yeah
บาย
was writing Revenant
โอ้พี่วิ่งแทบตาย
ลาฟแนน
เฮ้ย แต่ว่าเราก็ต้องมีรูปถ่ายนะ
น้องถ่ายรูปผีแล้วแหละ
ไป
Hey show yourself
Daniel Jones Daniel Jones Daniel Jones
ตกใจ ตกใจทำไมเนี่ย
ได้เหรอ
ตกใจทำไม เดวิดโจน
Revenant
เดวิดโจนเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ เดนิสโจน เดนิสโจนส์
Daniel Jones
โย โย โย
Yo show yourself show yourself
โยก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 โย
show yourself show yourself
ก อะไรนะที่มัน TikTok มันร้องอะ
โยก โยกอันนี้ไงโยกเก้าอี้เนี่ย
โยกโยกอะไรนะ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเกมทำไรอ่ะ เกมทำไรอ่ะ
เฮ้ยเย่ไปหมดแล้วอีดอกไอเนี่ยเอาอีก
No สวัสดีครับ show yourself หน่อยครับ
ถ่ายก็มา
ผมอยากได้รูปของคุณฮะ Come on Daniel Jones นี่ไงเขาเขียนอะไร
Daniel Jones
อะไรวะเนี่ยสรุป
เขาบอกว่า run
ไม่ออกมาวะ
let's go
มันมาเหรอ
ยัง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 
ไม่ไม่ไม่
เขาเขียนสมุดไว้เฉยว่า run เฮ้ย ทุกคน รอด้วย
ฮะ
คนอย่าหนี อย่าหนีผมไปครับ ขอร้อง
เราแอฟริ
ทำไงดีให้เขาออกมา
ไปเล่น Interminable ยังพอแบบมีอะไรให้เล่น
โยนของมาโยนของในบ้านอันดับแรกเราจะเริ่มโยนถ้วยชา
นี่คือจะโยนของใช่ไหม
ไม่ไง โยนรูปหมาด้วยเอาดิ
เดี๋ยวฟาร์มถังขยะก่อน
โยน โยน โยนแม่งหมด หรือ หรือ เฮ้ยอะไร ยัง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  รองเท้าใคร รองเท้าใคร รองเท้าใครครับ รองเท้าใครครับ มีอะไรห้องนั้นมีอะไร
เข้ามาตอนไหนเหรออุ๊ยทำไมน้ำเปิด
นี่มีน้องตุ๊กตาด้วยมี
น้ำเปิด น้ำเปิด
ตรงไหน
ตุ๊กตาหมี
ตร งไหนไปถ่ายรูปดิ
in in the room here here here
ไหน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 
ไหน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 
น้อยน้อยน้อย
<laughs> โยนมาให้หมดอะโยนทุกอย่างโยนจนกล้องเราเลยเออนะเปิดทีวีทิ้งไว้
ผีมันไม่นั่นหรอวะ
เขาอาจจะไม่ชอบนะ
Journal มา journal นี่
เฮ้ย journal เอออ่าน journal ไม่ใช่ Sea of Thieves ชิบหาย เสียงแฟน
มาเดี๋ยว
อืมเอาทุกอย่างมากองไว้หน้าบ้าน ไอ้หนังสือพวกนี้มันหยิบไม่ได้เหรอ แล้วใครมันเปิดปิดทีวีเล่น
เปิดโทรทัศน์เปิดโทรทัศน์
<laughs> เออเปิดทิ้งไว้ เราทำให้บ้านเขาน่ารำคาญมากที่สุด
ร้อยเดี๋ยวลิงออกมาให้นะ
เฮ้ยมีโน้ตบุ๊กด้วยป่ะ เดี๋ยวก่อนนะผมว่าได้อันเนี้ย
เฮ้ยโน้ตบุ๊กมันของแพงเอาเลยเอาเลย
เอาไปขายเอาไปขายเอาไปขายเอาขึ้นรถไปด้วยนั่นนะ เอาขึ้นรถไปด้วย เราเป็นโจรนะ เราไม่ใช่ว่านักสำรวจผีหรืออะไรนะเราเป็นโจรจริงแล้วอ่ะ
เราเป็นโจร
ใช่
เราไม่ได้ใช่นามสกุลโจรแต่เรา
นี่เรียบร้อยเสร็จโจร <laughs> เอ้ยโดเว้ยโดเว้ย
เป็นเป็นเป็น
Show fucking yourself
ตึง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 ปั๊บปั๊บปั๊บตึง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 เฮ้
อันนี้มันจะออกมาไหม
อันนี้
จู่ๆมันโผล่มาแล้วเต้นนี่ฮาเลยนะ
เน็ต
ขี้เกียจมากเลย
Show yourself come on
นอกจากว่าเธอจะดึงดึง crucifix ออกมาหน่อยไหมมาตรงทางเออ
เออว่ะ หรือเออหรือว่ามันกลัว crucifix จริงว่ะ
เอาเอา crucifix ออกไปก่อนตรง
ไม่ใช่หยิบมาปุ๊บแม่งล่าเลยนะ
มาตรง
Oh my god
เฮ้ย
อย่าตกใจครับทุกคนอย่าตกใจฮะกูก็วิ่งมาก่อนแหละคนแรก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันล่ามันล่า
อะไรอ่ะ
มันเกือบล่า
มันล่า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 
เฮ้ยอยู่คนเดียวอยู่ด้วย
หรือเปล่า
มันไม่ได้ล่าไฟยังไม่กระพริบเลย
เปิดประตูไม่ได้
อ๋อเหรอ
เปิดประตูไม่ได้
จริงเหรอ ประตูหน้าบ้านเปิดได้ป่ะ
ไม่ได้เปิดประตูไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันล่ามัน
มันล่า
มันล่าถ้าประตูหน้าบ้านไม่เปิดอ่ะ
ไม่เปิดไฟ
เฮ้ยมันล่าจริง
ล่าจริง
พอเอา crucifix ออกมันมันล่าเลยเว้ย
เฮ้ยยังดุเลย มันกลัว crucifix จริงด้วย อย่างนี้กูน่าถือไว้ไม่น่า drop ไปเลย
มันไม่ไหว
เอาไหมเอาไหมต่อไหมต่อไหม ไหนๆแล้วก็เอา crucifix ออกมาแล้ว
เฮ้ยแต่ sanity น่าจะลดลงไปเยอะแหละเพราะว่าเราเจอ
เขาเขาเขามาแน่เขามาแน่รอบนี้
ใครขโมยแล็ปท็อปไปวะ
<laughs> เอากลับไปด้วยอย่าไปขาย
เอาไงอ่ะมันคือพอเราเอา crucifix ออกแม่งออกมาเลยว่ะ
นี่แหละสิ่งที่เราต้องการเนี่ย
คนนึงถือไหมคนนึงถือ crucifix คนนึง
อ่าอ่าต้องมีต้องมีต้องมี
อีกอันนึงวางไว้ที่พื้น
จัดไปจัดไป อันนี้คืออะไรฮะ
น้องจะถือกล้อง
ปิดไฟใส่ก่อนและเข้ามุงนอน นึกถึงบ่ายหน้า นั่งเขียนจดหมายใครก็ได้มาถือ crucifix ทีฮัลโหล
เดี๋ยวพี่ถืออีกอันนึงก็ได้อันข้างหน้าเนี่ย
ถือกล้องอยู่ถือกล้องอยู่
น้องถือกล้องอยู่
โอ้
มาครับยืนเดินหน้าเลยฮะทำพิธี
อ่ะวางนี่เลย
You who hunt this place in the name of the Lord
คนละเกมคนละเกม
ไม่คนคนละเกมคนละเกม
อ๋อคนละเกม
ล่ะ
มาล่าเหรอ
กูว่าพี่วาง crucifix ไว้ตรง
มาล่าเหรอดิยืนใส่ตูโจเลยมาล่าเหรอมาล่าเหรอ
เออแล้ว crucifix ตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะสรุปมันมีกี่อันเนี่ย
มาล่าเหรอ
ฮัลโหลมาล่าเหรอ
อ๋ออีกอัน
หันหันหัน
มันล่าแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยมันล่ามัน ล่า
Hunt me, daddy. Hunt me, daddy.
ไหนอะ
ยังยังยังประตูยังไม่ปิด
ไม่รู้ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไฟกระพริบเฉยๆไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ล่าจริงประตูปิดแล้ว
บอกแล้วมันล่า
เดี๋ยวมันอยู่ข้างบนเหรอ
ล่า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 มันล่ามันล่า
แล้วแล้วเราอยู่ข้างล่าง
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ขึ้นบนไปแล้วมันขึ้นบนไปแล้ว
เออเออ
เอาแล้วมันผ่านเราไปได้ยังไงวะ
มันขึ้นบนไปแล้ว
เออ นั่นสิเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูป่ะวะ
You who hunt this place in the name of the Lord แล้วมันกลับมานั่งเก้าอี้แล้ว
โอ้ ไปแล้วไปแล้วมันออกมาแป๊บเดียว
เก้าอี้โยกอีกแล้ว
แต่เมื่อกี้
เมื่อกี้มันมา
รอด้วย
นะ
เมื่อเมื่อกี้มันมาทางเนี้ย
อย่าเดินออกไป
มันมีขึ้นมันขึ้นมาชั้นสองเลยนะมันขึ้นมาตรง
มันไปทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันไปทางเนี้ยไม่ไม่ไม่ไปทางเนี้ย
คือน้องอยู่ข้างล่างกับพี่
<laughs> แล้วมันขึ้นแล้วมัน
โอ้
มันขึ้นมา
แอมเนี่ย
แล้วมันขึ้นไปยังไงวะ
มันขึ้นมาข้างบน มันขึ้นมาแล้วแล้วเสร็จแล้วจอ
โอ้
เฮ้ยเห็นเห็นเห็น
กล้องกล้องในในจอขยับเลยเว้ย
ยืนขวางบันไดกันอยู่สองตัว ออกมาให้คอยเบิ้งแน่
I'm not sure if the other one just
I want to kill What? Where are you? Where are you? Where are you?
ไอ้รอดไอ้รอด
Where are you? Where are you? Where are you?
โอ้ยมันวิ่งเร็วมากมันวิ่งเร็วมาก
Where are you?
จักกักกระกุปับหักคอดังเปรื่อ
ตายเหรอตายเหรอ
เฮ้ยหยุดหยุด
โอ้โห
Yeah, I I
การตายเหรอ
มันมันเป็น Spirit Breaker อะ
โอเค let's go โอ้ยตายข้างหน้าเลย
อ๋อล็อกตัวเดียวนะ
<laughs>
ตายหน้าบ้านเลย
I I got a picture.
คือ
I got a picture. Let's go.
คือคือลิ้นวิ่งออกมาทีหลังอะ
เอ้ยแต่ว่าใต้ในรูป
แต่ผมตาย
ออกมาดิเกณฑ์
นี่พี่การไม่เลี้ยว เนี่ยไม่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวเข้าทางนั้นอุตส่าห์เลี้ยวเข้าทางนั้นรอดเลย
เฮ้ยมันมันออกมาทำไมมันฆ่ามันฆ่าข้างนอกอ่ะทำไมมันฆ่าข้าง
เฮ้ย
ผมผมวิ่งมาชนหน้าประตูพอดีเรียบร้อยเลยตายหน้าประตู
นอกวะ อ๋อเมื่อกี้พี่แอบในห้องน้ำอ่ะพี่แอบในห้อง
เมื่อกี้ไม่ไป